วันใดที่ใจสับสน บอกกับตนเองว่า หนึ่ง เมื่อสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา แย่งไปก็ไร้ประโยชน์ ไม่ว่าจะสิ่งของหรือผู้คน ล้วนถูกกำหนดมาทั้งนั้น หากสิ่งนั้นเป็นของเรา ไม่แย่งมัน ยอมลองปล่อยตามปัจจัยบ้าง บางครั้งสิ่งนั้นอาจจะคืนมา สอง เดินตามทางของตนเอง ปากเขา ปล่อยเขาพูดไป ต่อให้คุณดีเลิศแค่ไหน คนที่ไม่ถูกใจก็หาจุดบกพร่องของคุณเจอ ปากเขาเราคุมไม่ได้ ปล่อยเขาเล่าไป สักวันน้ำลดตอย่อมผุดเอง สาม สุขทุกข์รู้อยู่แก่ใจ อย่าเรียกร้องใครให้รู้สึกตาม คุณเจ็บ คนอื่นเจ็บแทนไม่ได้ คุณทุกข์ คนอื่นก็ทุกข์แทนไม่ได้ ฉะนั้นอย่ารอให้ใครมาเข้าใจ เพราะเราทุกคนต่างรู้สึกอยู่เพียงคนเดียว สี่ แล้วมันจะผ่านไป ใครจะรู้ดีไปกว่าโชคชะตา อย่าโทษว่าโลกไม่ยุติธรรม เพราะทุกคนต่างก็พบพานในสิ่งที่เราพบเจอ คืนนี้ท้องฟ้ามืดเพียงใด รุ่งสางพระอาทิตย์ก็ขึ้นเหมือนเดิม เมื่อใดที่ใจสับสน อารมณ์จะพลานเสีย เมื่อใดที่อารมณ์เสีย มองอะไรก็ไม่ถูกตาถูกใจ เมื่อใดที่มองอะไรก็ไม่ถูกตาถูกใจ ประตูแห่งความทุกข์ก็จะเริ่ม แง้มบานรอ ขอบคุณบทความดีๆจากนุสวนบุ๊ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kaixin Pun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ